โอ้ทำสมัยละออนแล้วไว้
งามเนาะเออนี่นี่ร่มจีนเลยกัน สวัสดีครับพบกับช่อง Beerทริปอีกแล้วนะครับแบกเป้เที่ยวกินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ่อสร้างกางจ้องนะครับน่าว่ามีสถานที่น่าสนใจอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นรถทัวร์ ที่นักท่องเที่ยวมาแอวกันที่นี่เนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทางเข้า โรงงานทำร่มนะครับเนาะแล้วก็สองนางเอกเหมือนเดิมเจ้า สวัสดีเจ้าสาวๆสวัสดีเจ้าคุณนกเอี้ยงแล้วก็น้อง
ออน
น้องออนเนี่ยชอบจำชื่อไม่ได้เนี่ย
พามาดูโรงงานทำร่มเจ้าเบียร์
เจ้า
ไก่ขนาดไหนเจ้าจังหวัดเชียงใหม่ร่มบ่อสร้าง
ไกลมาก ไกลขนาดเลยเนาะ
เกิดมาบอกเคยมาแอลเจ้า
เจ้านะ
ขอมาแอลพอเฮ้ยชมสักกรรมเนาะเฮียเนาะเคยหันร้อยเบียร์
เนาะ เคยผ่านๆเจ้าผ่านไปแล้วก็ผ่านมาบ่เคยแวะเข้ามาเลยเนาะ
เนาะ ขอไปดูชมว่าขั้นตอนการทำร่มมีอย่างห้องน้อยเบียร์เนาะ
เจ้าปะวันนี้ปลาสาวล่าเสี้ยวมาแอล ดูวิธีการทำร่มนะเพื่อนนะครับปะไปเลย
แม่ซ้ายมือเนี่ยขั้นตอนแรกก็
อ่ะ โอ้เข้ามาปุ๊บก็เป็นอีเลยเนาะ น้องออนเคยมากับเจ้า
เคยเจ้าอันนี้
บ่เคยครั้งแรกเนาะเจ้าไปเลย
หัวโล่มไหมพี่เบียร์
นี่หัวร่มกะขอดูเนอะ นี่หัวร่ม เริ่มมา
หัวโล่มพี่เบียร์
ครับ
หัวตังบนเนาะ
อืม
ที่เรากำที่กำอ่ะ สั่งอยู่เจ้า
สวยเนาะแต่ช่างมาอยู่ครับอ่ะ
หัวมันอ่านอะไร
อ๋อเป็นหัวหัวของร่มเลยเนาะ นะครับเป็นหัวของร่มนะครับเนี่ย อ่ะ
ภาษาที่ทำร่มก็แม่ อ๋อนี่เบียร์กระดาษสาทำร่ม
นี่นะ
เป็นสีเป็นสี
อืม
อ๋ออันนี้แม่ไปเอาไปตากไล่เบียร์แล้วก็มาแกะ
ครับ อันนี้คือแบบตากแห้งๆแล้วมาแกะแบบนี้เนาะครับเอาไว้คุมร่ม
หัวหัวร่มเป็นรีไซเคิลรีไซเคิล
ครับ ใช้กระดาษรีไซเคิลนี่เนาะ
เข้ามาเลยอะ
ไปไปดูป่ะอ๋อเนื้อรอเนื้อรอป่ะ
นี่น้ำเปล่านะคะ
นี่ไงนี่ไง
อืมนี่ไงเราก็ ได้หาก่อนเพื่อนอันใจเนาะ
ก็จะคนคนแบบนี้เนาะครับนี่วิธีครับเนี่ยคนน้ำ เสร็จแล้วจะเอากระดาษเอ่อเอากระดาษเนี่ยมาลองหรือเปล่าเนาะ
แม่แม่กระดาษเรือได้เบียร์แล้วก็โซนนะ
ครับมาดูเป็นคนนะ อ๋อนี่ไงเป็นแบบนี้ไงครับ
ซ้อนขึ้นมานะแม่แย่พอค่ะ
ครับอ่ะ
อ๋อ
อันนี้แม่มาทำให้ดูเนาะครับนี่
แม่ทำดูค่ะ
ปกติจะใช้แผ่น คล้ายๆแผ่นสกรีนเลยเนาะ อ่า
ที่ทำกระดาษสามันก็ค่ะ
ครับ อ๋อปจะร่อนแบบเบาๆแบบนี้เนาะอ๋อมันติดแบบนี้เลยครับ
วนขึ้นมาอ๋อร้อง
เป็นแบบนี้เลยเหรอครับ
คือต้องออนร้องเจ้า
<laughs> ไม่เคยเห็นเนาะเห็น
ร้องร้องมันเปิดมาร้อง
นี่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 
แต่ง่ายเนาะไหมเนาะง่ายก็
จะร่อนนี่เนาะร่อนเอากระดาษมาใส่ตรง กระดาษโอ้แบบนี้
รู้ไหนว่าพอดี ตั้งได้เลยก่อน ต้องเอาวางกำ
ต้องใช้ความชำนาญเนาะ
เปี๊ยะ เป๊ะ
โอ้โหเป๊ะมากเลย ครับ
เราตั้งเลยไหมเนาะ
แล้วเวลา เวลาเขาตากผึ่งแห้งประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ออนร้องเปียะ
ชั่วโมงเดียวเนาะสองชั่วโมงครับ
ออนร้องออนร้อง
<laughs> ลองเหรอน้องอองกันลองเหรอ
เราลองนะได้การได้การแม่ก็คือร่างกาย
<laughs> โอ้เหมือนจะง่ายเนาะ เออ
ไม่ยากนะแม่เนาะ กระดาษเป็นกระดาษอย่างค่ะไม้อย่างไร
แต่
อ๋อแล้วแต่งโลกนี่ก็ใจกระดาษซึม
วิธีทำกระดาษสานะครับ แล้วก็จะเอาไปตากแห้ง ประมาณสองชั่วโมงเนาะ
สองชั่วโมงก็แห้งแล้วนะคะ
ครับ
คือทำมาอย่างมึงเราถามสัมผัสแม่แม่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมาตากแห้งแบบนี้ครับแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ฮะ
ทำไมแอบ
นี่ นี่ตากแห้งแบบนี้ครับ แล้วแม่ก็จะลอกออกมาเป็นแผ่นๆเพื่อที่จะทำตัวร่มเนาะอ่ะมาดูขั้นตอนต่อไปนี่คือทำอย่างเอ่ย
นี่ไอ้ส่วนไหนของเจ้าค่ะ การการจองอ๋อการจองที่อยู่ตรงพื้นไหนเบียร์
ก้านจ้อง
น่ะ
ที่อยู่อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่ตรงนี้อ่ะให้เพื่อนเห็นภาพ ก็คือจะอยู่ใต้ร่มนะใต้จ้องเนาะก็คือจะเป็นโซนนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
แมน โดนฮุกเข้าฮุกออกนะแม่เนาะ
นี่นี่โซนจะเป็นตัวนี้เอ การการจองนะครับเนาะหรือว่าก้านร่มเนาะ แล้วแม่ก็จะเหลาแบบนี้
เจ้า
เหลาบนบุ
เหล่าบน
อ๋อเหลาบน <laughs> อ๋อพาพาเอา
อันนี้คะแนนพามาได้เฮีย
ไปเหลาข้างบน
นี่หั่นก่อน
หั่นก่อนนะนี่นี่อ่ะ
แล้วก็มาโปรดให้มันงามค่ะแม่เนาะ
ก็จะคัดไม้ไผ่มาเป็นบ้องเป็นบ้องไปอีเนาะครับขอดูได้ไหมเนอะ
ตาแล้วก็มาเลาะให้มันงามสิ
ครับ ตัด
ก็มาผ่า
ตัดเป็นบ้องเป็นบ้องแบบนี้เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้
เจ้า
พอได้แบบนี้ปุ๊บก็จะ
เลาะเลาะเลาะเหยื่อให้มันงามๆจ้ะอัน
เลาะเยื่อออกมา เลาะเยื่อคือเอาเอาอ่าสีเขียวอะ
ข้างนอก เจ้า
เคลือบไอ้สีเขียวข้างนอกของกระบอกไม้ไผ่เอาออกมาเนาะ
เราแม่ก็มาแปลง
เสร็จแล้วแม่ก็จะมาเหลาแบบนี้
เจ้า
เราเหลาเป็นแผ่นๆแบบนี้เนาะครับเนี่ยแบบนี้
คนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้นนะแม่เนาะ
เจ้า
แม่ทำสมัยเมื่อแล้วกะคะ โอ้ทำสมัยละออนแล้วไว้เบียร์
ทำสมัยร้อนแล้วโอ้
ต้องดูอุ้ยนี่อุ้ยนี่ทำอย่างก็เหลา เหลาน่ะ
อ่ะไปดูป่ะ ขอบคุณค่ะแม่
เจ้า
<laughs> อันนี้พอเสร็จจากขั้นตอนต่อไปก็จะรู้วิธีการเหลา อ่ะ เหลาแบบนี้อ่านี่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 ครับขอดูเลยนะแม่ฮะ
นี่ไงโอ้ขั้นตอนนี้ให้อะยากหน่อย
เราก็ต้องใช้ความชำนาญมากนะครับ
โอ้แม่นแม่นแม่นน่ะเป็นตัวภาพไอ้เบียร์
ครับ
รูปลมอ่ะ
พอเราเซตเซตปื้นก็จะได้มาเป็นตัวนี้
อืม แน่แล้วก็ใส่น็อตใส่อย่างนั้นแม่เนาะ
ครับ
จีฮูกะค่ะ จีหู ฮะฮูละเอียดขนาดเจ้าจีฮูเล็กๆหันก้อยเบียร์แล้วเอาไหมห้อยอ่ะ
เรียนมากเรียนมาก เห็นอะไรเห็นอะไรเนี่ยเนี่ยครับ
น่าจะเป็นโค้งแบบนั้น อืมนี่เหรอ
ครับ อ๋อนี่นี่มันมีตัวอย่างครับตัวเองโอ้ยโอ้ย
อ๋อ อ๋อ โอ้
อ่า
การจ้องนี่ไงตัวนี้ที่แม่ทำเนี่ย
ครับเป็นก้านเป็นฐานของจ้องเนาะใช่ใช่
สายสารเอา ยอดก็
งามงามอ่า
ยากนี่เนาะนี่ก็เหมือนกันนะคะ ข้างในนะ
ป่ะ
อันเดียวกัน
อ๋ออันเดียวกันเนาะครับมา
โอ
โอ้
้ คนเฒ่าคนแก่เก่งขนาดเฮา
เก่งนะเปี้ยนงานเนาะครับ
เนี่ยบะแจ้ง
อืม เนี่ยเปิ้นก็มีความชำนาญเนาะเปิ้นเป็นวิถีที่เอามาให้นักท่องเที่ยวได้รับชมเนาะการทำ
อันนั้นสร้างยาว แน่
ร่ม การทำจ้องเนาะ แล้วก็พร้อมกับสาวไตของเขาวันนี้ครับสาวไตกับเพิ่งมาครั้งแรกครับ
ยอดนะเบียร์เนาะ
น้องออนกำลังมาครั้งแรกเนาะ
เริ่มเป็นรูปร่างไรเบียร์
<laughs> เริ่มเป็นรูปร่าง นี่น่าจะเป็นแบบนี้ครับ
ปุ่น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 แบบยาวค่ะแบบยาวอีก แบบส่วนตั้งนอกแล้วค่ะกว่า
เอ่อ ครับ นี่ โอ้วิธีการทำร่ม
นี่เรามาดูต่อติ๊ก
แล้วเสร็จแล้วปก็จะเอากระดาษแล้วก็เอาก้านมารวมรวมร่างกันไปแบบนี้เนาะครับนี่
โอ้อันนี้แผนกอย่างค่ะ เหลา
อ๋อเหลาอยู่เนาะครับ
เหลาตัวตัวล่มเลยกะคะตัวล่มเลยค่ะเป็นไม้ดามค่ะไม้
ครับ นี่รอนี่รอ ก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆนะไม้ไผ่ต่างๆครับ
ง่ายๆเนาะ
น้องออนน้องออนไอ้ขอยิบยิบนี่โชว์เพื่อนหน่อยเจ้า เจ้าขอดูหน่อยเจ้าเนี่ยเนี่ย <laughs> เจ้า
คุณคุณติ๊กสายเบียร์
เออโอ้นู่นนู่นไปดูไปดูฟังปุ้นบอกฟังปุ้นเป็น
อ้อม
แม่นแม่นปะ ครับปะโอ้โหแต่ละคนเป็นมีฝีมือความชำนาญ
แม่น
คนนี้นำไปเลยเจ้าน้องออนไปเลยเนี่ย อืมนักท่องเที่ยวปกมากันเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะประกอบร่างนี่ หลังจากที่ได้ไม้ไผ่มา วัตถุดิบชั้นดีมาเหลา เสร็จแล้วก็จะได้ อ่านี่
เจ็บปะ
ทั้งกระดาษทั้งก้านแล้วก็สารสารเอาไว้กลายเป็นแบบนี้นะครับเนาะ
เอาได้สอยเนาะแม่เนาะ
ครับโอ้โหนี่
ยืดไว้กับตัวจ้อง ไอเบียร์เขาจะแต่ละอันเนาะขั้นต่อ
แม่นก็แต่ละอันเป็นงานฝีมือจริงๆเลยเนาะ
งานฝีมือ
ครับ
แล้วคะแนนติดกระดาษอยู่ตรงไหนคะแม่ ในเป็นหนอ
ก็จะมีเป็นแผนกแผนกไปเนาะ
แล้ว
ครับ โอ้ งานบ่อสร้างกลางจ้องนะนี่สารได้เข้าไปครับ
อยากขนาด
ยากนะเนี่ยครับ คนสมัยใหม่เริ่มทำไปได้แล้วกันแม่เนาะ
สมัยหลายทั้งนั้นนะแม่เนาะ
ครับ โอ้โห
ไปดูตรงติดกระดาษเนาะ
ไปขอบคุณครับแม่ครับ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเราไปดู อ่า แผนกต่อไปครับ
งามไหม
โอ้นี่นี่มีสีสันต่างๆเนาะครับ จะได้ความสวยงาม ของร่ม นี่เราเป็น เอามาตากแห้งๆก่อนนี่เหรอครับ
น่าจะติดกาวอ่ะติดกาวตรงนั้นเนาะติดกาวตัวร่มครับไม้
ติด ก้านไม้กาวเอาติดกับก้านไม้เนาะ
แดดไว้นะ
ตากแดดไว้ครับนี่ โอ้ ก็จะได้แต่ละ แต่ละอัน
ที่ว่าออนอยู่
ยากครับ
ถ่ายรูปแบบ เนาะ อยู่อยู่ตรงนี้อ่ะตั้งกลางนี่กั้มเดียว
อ่ะ ออนออนอยู่นี่ในเจ้าอ่ะนอน
คือเดียเบียพันแท้
เจ้า
โอเค
<laughs> ไหน ครับไป มาเลยฮ้อนแดดฮ้อนเข้ามาเลยเจ้า <laughs> โอ้โห การทำร่มนะเพื่อนเนาะครับ อ่ะ
ทำได้เบียร์
นี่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 แผนกพับเนาะ
นี่แผนกแบบ จัดทรง
ครับจะทรงร่ม
ล่มเพื่อมันเข้าล็อกหันเนาะหันเนาะหันดูไปดูแม่ใกล้
ครับ อ่ะดูไกลนี่ดูตรงนี้ก็ได้ครับ
ๆเนาะจะง่ายๆนะเจ้า
ยากยากครับ
วิบก็ขั้นตอนปะเนาะ
เป็นงานฝีมือ ครับ
เห็นหันเนาะ
ก็จะได้ก้านก็จะได้กระดาษก็จะมาประกอบร่างในจะมาพับ อ่าร่มแหม
ติดกาวแหมเนาะ
ครับติดกาวโหยากครับงานฝีมือจริงๆนะครับ
สุดยอดอ่ะ
โอ้โหไป ดูแต่เท่านี้
นี่เหรอทำการ
อ่า
ทำก้านกะค่ะ
อันนี้ทำอย่างเจ้า
ก้านล่มค่ะอันนี้สุดแม่ได้เป็นนะ
อ๋อ
น้องน้องแม่แม่ตัด
อ๋อแม่ตัดปุ่นเนาะครับนี่นี่ครับ อ๋อแม่กำลังตัดก้านเนาะ
การใส่กะน้องการใส่กะคะแนน
ครับ
ใส่ตั้งแต่ทีแรกแล้วเจ้า
อ๋อเหรอ
อ๋อ แล้วก็ยิงแล้วก็มาตัดแล้วก็ปัดหัวเจ้า
ครับ
คือน้องเป็นบอกแหละใส่ใส่อะไรอย่าง
ไหนนะเจ้า ตอนนี้น้องกำลังใส่อย่างเจ้า
นี่นี่นี่บอกบอกไอ้เป็นคำว่า
กำลังจะตัดใหม่
ขั้นตอนแรกใส่
ใส่ใส่นี่เข้าไปแล้วก็
<laughs>
ลองคือปีอธิบายนี่กะ
อ่าปีปีอ่ะปี
ให้เดี๋ยวก่อนถ่ายละออน
อ่ะ
อ๋อแรกขั้นแรกใส่นี่
เจ้าก็แหละใส่นี่ก่อนแล้วก็หมายเจ้าหมายแล้วก็
เจ้าหมายตั้งบน
เพื่อเปิ่นยิงหัวให้มันลอกติดกับก้านนะเจ้า
อืม
แล้วเปิ่นก็ตัด แล้วมันจะไปอ้านแล้วก็มาตัด
พอดีที่เราใส่จุ๊บมันเนาะ
ครับ
เจ้า
อืม
อันนี้สำเร็จกะ
ครับ
ตัวสำเร็จอันใด
ใส่ได้ไหน
ปัดหัวแล้วก็ไปทาสีแล้วก็ไปตากแห้งเจ้า
โอ้หลาย
โอ้หลายขั้นตอนขนาดเนาะ <laughs> หลายขั้นตอนมาก
นี่แบบมีตรงนี้ตัว
คือย้อยอยู่
งามเดี๋ยวต้องซื้อพิซซ่าอันเจ้า
ครับ <laughs> คนนี้ยังจัดเลย ขอบคุณเจ้าน้อง โอ้ขยันเนาะเนี่ย เป็นวิถีที่แบบให้ลูกให้หลานได้มาช่วยทำเนาะครับ ฝีมือจริงๆเลยครับเพื่อนๆครับอ่ะ <laughs> โอ้โห ยากครับกว่าจะได้แต่ละอัน นักท่องเที่ยวก็มาเยอะแยะมากมายเนาะ อ๋อ นี่เป็นเพ้นร่มกันอ๋อเพ้นไอ้เคสมือถือ งามครับเนาะ โอ้ฝีมือนะเนี่ย
เจ้า
ครับ มาดูหน่อยนะครับเนี่ย สีนี่ใช้สีนะครับ
เจ้า สีอะคริลิกเจ้า
สีอะคริลิกเนาะ โอ้งามครับ ฝีมือดีครับเนี่ย
ลายไม่งาม
เออ
สนใจก็เจ้า
<laughs> คนนี้ยังสนใจเนาะ
คุณก็งาม
อ่านักท่องเที่ยวก็มาดูการเพ้นลงเคสมือถือเนาะครับ
เห็นใส่กระเป๋าก็เลยให้ไปนะ
โอ้มีทั้งกระเป๋ามีทั้งเคสมือถือครับ งามครับ ขอดูหนะครับ โอ้ฝีมือดีมาก งานฝีมือครับเราก็จะได้ ลวดลาวไตปาง นักท่องเที่ยวก็ มาเยี่ยมชม ฝีมือของคนเมืองเหนือบ้านเฮาเนาะ บ่อสร้างกางจ้อง ครับเนี่ย อ๋อไปเคสฮะ ป่ะ อลังการครับ เพ้น
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันหมดเลยเนาะ
เหมือนกันแต่ร่มเป็นข้างหลังคุณค่ะ
แต่มันมีฝีมือมากเลยนะดูเขาดูใกล้ๆนะฮะมันเพ้นเก่งมากเลยเขาดูนะครับ นี่เป็นจ้างนะครับเนาะโอ้
จางอะ
ครับ
งามขนาด
ออนลองสักอันก่อน <laughs> เจ้า ป่ะ
ดูร่มไปดูร่ม
ป่ะ โอ้โห เป็นวิถีที่ทำให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ อ่า พวกเราได้รับชมเลยนะเพื่อนนะครับ ข้างในนี่ก็เป็นจุดชมร่มอ๋อนี่นี่ตรงนี้นี่ ครับ ครับ อ่ะเข้าไปดูข้างในครับ เป็นการจัดร่มให้ดูเลยเนาะ เราได้เห็นวิธีการทำแล้วก็เพ้นร่มเพ้นอย่างต่างๆแล้วก็มา เป็นสินค้าที่สวยงามงานหัตถกรรม งานฝีมือครับงาน handmade โอ้โหสวยสดงดงามครับ
มันเปิดได้กันหรอ
ได้ก่อน งามเนาะเออนี่นี่เจ้า
ถ่ายภาพให้กัน
เจ้างาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งกันงามเนาะน้องเนาะ
งาม
เจ้า โอ้นี่ถ่ายอยู่บนบนน้อยนี่จะลองให้น้องน้องออนเพ้นดูนะ <laughs> เพ้นลม <laughs> อาจจะมีความสามารถทางด้านศิลปะก็ได้ใครจะรู้เนาะที่ซ่อนอยู่ อ่ะ ลมหน่อยใครได้ก็เจ้าเอาสักอันบ่ <laughs> เจ้างามเนาะครับสินค้าก็จะเป็นร่มที่ระลึกเนาะใช้งานได้จริง นี่ เยอะแยะมากมายครับมีความสวยงามครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโซนศิลปะเนาะงามภาพสวยงามมาก สีอะคริลิก โอ้โห เสพศิลปะครับ โอ้โหคุณนี่นี่อย่างเจ้าเนี่ย <laughs> ร่มจีนเลยกัน
ร้อยร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนี่แบบแบงค์ด้วยเดี๋ยว
เจ้า <laughs>
งามไม่เดี๋ยวดูศิลปะ
งามปะ อืม โอ้นี่พัดพัดยักษ์นะน้องน้อง ออนขอดูหน่อย เจ้านี่เป็นพัดยักษ์ เจ้าเจ้า <laughs> โอ้โห ปกติก็ผ่านไปผ่านมาก็บ่ได้แวะเนาะวันนี้วันหยุดก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมครับ
ของที่ระลึกเยอะแยะมากเลยพี่เบียร์
ครับ อยู่ส่วนทางนั้นเลยเนาะ โอ้นี่เนาะ
โคมไฟนี่ตัวนี้ของเราหันขึ้นแขวนเนาะ
เออนี่นี่นี่โคมไฟ
เนี่ยงาม น่าดูคนขายเนี่ยนี่ในงามขนาดได้เอานะ สวยมากเลยอ่ะ
ครับ
หลากหลายแบบ
ศิลปะหัตถกรรมครับครับโหงาม โอ้โห นี่น้องกำลัง เสพศิลปะเสพ <laughs> หัตถกรรมเนาะฝีมือหัตถกรรมร่มครับ พัดต่างๆ โอ้โห เอาก็น้องเอาเป็นที่ระลึกสักอันก็ได้นะ <laughs> เอาก็น่าฮักดีนะ
ติดติดตู้เย็นได้นะ
ไอ้ยังนะ
ติดตู้เย็นได้
อ๋อที่ตู้เย็นในตัว
เจ้า
เจ้า
ประดับบ้าน
เนาะเอาสักอันก็ได้นะเอาก่อน
ตัว ได้
<laughs> เอาได้นะเจ้าเลือกเอา อย่าซื้อให้เนอะนะ
แม่
ครับ งามดีเนาะ
เจ้างามอยู่
มันเอาไว้ประดับ อ๋อนี่เป็นประวัติเนาะ
ลมบ่อสร้างพี่เบียร์
มีประวัตินะเพื่อนด้วยนะครับ
ที่ทำร่มมี เห็นจากกำแพงรถตุ๊ก
นี่ แล้วก็จะมีรถถีบเก่านี่ ออนขอดูรถถีบเก่าหน่อยแน่
ตามโลกไปขายอ่ะ
<laughs> เจ้า อ่ะ งามเนาะร่มรื่นเนาะตรงไหนเนี่ยอันนี้ปกติจะทำ
มันโชว์
เข้าไป
นี่พี่เอาหันได้
เดินเยี่ยมเลยก่อนนะ
โอ้ คนเก่าให้
โอ้โห งามเลยเนาะน้องน้องออนยืนตรงนี้กัน เจ้า เจ้างามเจ้า <laughs> โอ้โห นี่ก็เพิ่งมาเนาะแล้วก็มาดู ก็จะมี ศิลปะหัตถกรรมต่างๆครับ ก็จะได้แต่ละชิ้นแต่ละอันก็ใช้ฝีมือแล้วก็ใช้ ขั้นตอนที่หลายขั้นตอนมากๆครับ น้องน้องออนน้องออนขอยืนใกล้จ้องท่านได้ก่อน อันใหญ่ๆนะ ใกล้ๆหน่อยงามดี อ๋อโซน paint มันก็อยู่ที่เดียวกับ paint อ่าเคสมือถือเนาะเออนี่นะงามดีเจ้า งามงามได้ เจ้า เจ้าป่ะงามนะครับ อันเดียวเราก็น่าจะเห็นวิธีการทำร่มหรือว่าจ้องเนาะ
เจ้า
ก็น่าจะนำเสนอให้เพื่อนได้รับชมแล้วก็เนาะจบแล้วเนาะ
เจ้า
ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Beerทริปแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรากับคุณเอียงกับน้องออน
เอาร่มสวยๆให้
สาวล่าเสี้ยว ที่พาเพื่อนๆมารับชมวิธีขั้นตอนการทำร่มอ่ะปิดท้ายด้วยความสวยงามของร่ม
เจ้าเจอกันที่หน้าเจ้า
เจ้า
เจ้า